สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุจิราพร ศรีชุม รหัสนักศึกษา 655246223 นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการพยาบาลเด็กที่มีปัญหาทางโลหิตวิทยาและนีโอพลาสมานะคะ anemia นะคะ สาเหตุก็คือกินไม่พอดูดซึมไม่ดีนะคะ อาการเนี่ยก็มีเหนื่อยอ่อนเพลียซีดนะคะ IDA นะคะ สาเหตุเนี่ยมาจากการขาดธาตุเหล็กนะคะ ค่ะ แล้วก็อาการเนี่ยก็จะมีซีดซึมปวดศีรษะ เล็บอ่อนเป็นรูปช้อนนะคะ ลิ้นเลี่ยน เปลือกตาซีด การพยาบาลนะคะก็คือจะ การพยาบาลนะคะก็คือให้ทานตับทานหมูนะคะ วิตามินซีหรือว่าผักใบเขียวค่ะ อาการสำคัญเนี่ยก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนถ่ายดำฟันดำนะคะ มากกว่าปกติค่ะ อันนี้นะคะจะต้องเน้นให้ออกซิเจนค่ะ ต่อไปนะคะก็คือภาวะเกล็ดเลือดต่ำนะคะ ก็คือ PIT เนี่ยน้อยกว่า 20,000 นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะทาลัสซีเมียเนี่ยก็มีสาเหตุมาจากพันธุกรรมนะคะ อาการก็จะมีซีดอ่อนเพลียตับโต ม้ามโตนะคะ มีตาเหลือง มีโหนกแก้มสูงนะคะ ดั้งจมูกแบนหรือว่าผิวคล้ำค่ะ การพยาบาลนะคะก็คือ การพยาบาลนะคะ ให้โฟลิกนะคะ สร้าง RBC นะคะ ให้เลือดเนี่ยติดตามภาวะ RHCC ซินโดรมนะคะ วัด BP ตลอดนะคะ แล้วก็ให้ลาซิกก่อนให้เลือดค่ะ แล้วก็ให้ยาขับเหล็ก ถ้าซีรั่มนะคะ มากกว่า 1,000 นะคะ ต่อไปนะคะ ตัดม้ามนะคะ ตัดเนี่ยตอนมากกว่า 4 ปีนะคะ แล้วก็ให้ยา ABT นะคะ 2 ปี ติดตามเฝ้าติดเชื้อง่ายนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะคือโรคไขกระดูกฝ่อนะคะ ก็จะเป็นHB White Blood Cell แล้วก็ PIT เนี่ยจะต่ำนะคะ แล้วก็ผิวหนังซีดมีจุดเลือดออกค่ะ การพยาบาลก็จะรักษาตามอาการนะคะ PLT ต่ำก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ส่วน ANC นะคะก็จะน้อยกว่า 500 นะคะ แยกห้องงดผลไม้สดนะคะ ให้ยานะคะ แล้วให้ยากดภูมินะคะ ก็ให้ ALG ATG นะคะ ต่อไปนะคะ ITP ก็คือเกล็ดเลือดต่ำนะคะ ค่ะ การพยาบาลเนี่ยจะป้องกันการติดเชื้อนะคะ แล้วก็ตัดม้ามเนี่ย เพราะว่าทำให้ติดเชื้อง่ายนะคะ กรณีที่ PLT ต่ำเนี่ย ก็จะมีเลือดออกมากนะคะ แล้วก็ให้ อิมมูโนโกลบูลินนะคะ ต่อไปนะคะภาวะเลือดออกง่ายหยุดยากนะคะ สาเหตุนะคะก็คือ ผู้หญิงเนี่ย จะเป็นพาหะส่วนผู้ชายจะเป็นโรคนะคะ อาการเนี่ย ก็คือจะบวมตามข้อต่างๆ ปวดข้อมีเลือดออกในข้อแล้วก็มีจ้ำเขียวนะคะ แล้วก็PTT VCT เนี่ยจะยาวกว่าปกตินะคะ ถ้าปวดเนี่ยก็จะให้พารานะคะ อันนี้ห้ามให้แอสไพรินหรือว่าไอบูเฟนนะคะ ไอบูโพรเฟนนะคะ การพยาบาลใน 24 ชั่วโมงแรกนะคะ จะพันผ้ายืดนะคะ ยกขาสูงกว่าหัวใจ ประคบเย็นแล้วก็ห้ามในการเคลื่อนไหวค่ะ แต่ถ้า 24 ชั่วโมงหลังนะคะ ก็จะคลายผ้าประคบอุ่นนะคะ การรักษานะคะก็ให้ FFP นะคะ แล้วก็แปรงฟันเบาๆ แล้วก็งด กิจกรรมกีฬาที่รุนแรงค่ะ ต่อไปนะคะ G6PD ค่ะ ก็คือเม็ดเลือดแดงแตกง่ายนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะมากกว่าผู้หญิงนะคะ อาการเนี่ยก็จะมีฉี่เป็นสีโค้ก อาการแรกเกิดเนี่ยทารกจะเหลืองนะคะ แล้วก็ RBC เนี่ยจะแตก บิลิรูบินจะสูงนะคะ ผ่าน BBB นะคะ ก็จะมีซีด มีตัวเหลือง อันนี้นะคะ การรักษาก็คือห้ามทานถั่วนะคะ พวกถั่วปากอานะคะ ห้ามให้ยาแอสไพริน ถ้าซีดมากก็ให้เลือดค่ะ แล้วก็พักผ่อน ให้สารน้ำนะคะ ป้องกันไตวายค่ะ ต่อไปนะคะ ลูคีเมียนะคะ มะเร็งเม็ดเลือดขาวนะคะ ก็คือเม็ดเลือดขาวเนี่ยสร้างเยอะนะคะ อาการเนี่ยก็จะมีไข้ มีซีด แล้วก็เลือดออกง่ายนะคะ การรักษาก็จะฉายรังสีที่บริเวณหัวนะคะ อันนี้จะไม่ให้โดนน้ำนะคะ แล้วก็จะซับให้แห้ง แล้วก็ไม่ให้โดนแดดนะคะ ทาแป้งข้าวโพดนะคะ ส่วนแผลที่ปากนะคะ ก็คือบ้วนปากนะคะ ทุก 2 ชั่วโมง แล้วก็อมน้ำแข็งก็ให้ยาชาก่อนทานอาหารนะคะ การรักษาอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ยาแล้วก็ให้เคมีบำบัดนะคะ ผลข้างเคียงนะคะ white blood cell นะคะ PLT เนี่ยก็จะต่ำ ANC เนี่ยก็จะน้อยกว่า 500 ก็จะให้เข้าห้องแยกนะคะ ต่อไปนะคะโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็จะรักษาโดยการฉายรังสีนะคะ ค่ะ อาการเนี่ยก็จะมีผอมลง มีไข้ มีเบื่ออาหารนะคะ การรักษานะคะก็จะVCR นะคะ ท้องอืด ผมร่วงนะคะ ก็ ประคบอุ่นนะคะ แล้วก็ดูแลบริเวณที่ฉายรังสีเนี่ยให้แห้งค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดแผลด้วย normal saline เสื้อผ้าไม่ให้มีเสื้อผ้าเสียดสีนะคะ แล้วก็ไม่ทา oil นะคะ แต่เป็นทาโลชั่น แล้วก็เป็นทาเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ ต่อไปนะคะโรค มะเร็งไตนะคะ อาการก็คือจะมีก้อนในท้อง จะคลำได้ข้างใดข้างหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยจะกดไม่เจ็บนะคะ แล้วก็ปัสสาวะเนี่ยเป็นเลือด ที่สำคัญเลยห้ามคลำหน้าท้องนะคะ เราต้องระมัดระวังเรื่อง BP ตรวจ IVP นะคะ แล้วก็ ห้ามคลำหน้าท้องนะคะ เพราะว่าเพื่อป้องกันการแพร่กระจายค่ะ การพยาบาลเนี่ยก็คือห้ามคลำก้อนนะคะ ติดตาม BP ติดตาม IVP ค่ะ ต่อไปนะคะ พบก้อนที่ต่อมหมวกไตนะคะ ก็คืออาการเนี่ยก็จะมีก้อนแข็งขรุขระกดเจ็บ BP สูง ตัวแดงสลับกับซีดนะคะ แล้วก็VMA นะคะ positive IPV เนี่ยก็จะปกตินะคะ ก็รักษาด้วยเคมีนะคะ ก็จะ การพยาบาลเนี่ยก็จะ ยารั่วซึมออกนอก ถ้ายารั่วซึมออกนอกเส้นนะคะ ก็จะให้หยุดยาทันที แล้วก็ประคบเย็นครั้งละ 12 ถึง ครั้งละ 15 ถึง 20 นาทีนะคะ ทุกๆ 4 ชั่วโมงใน 24 ชั่วโมงแรกค่ะ ขอบคุณค่ะ